เอาละครับผมกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านก็ด้วยนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง MidnightSociety อีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้ ID ราคาถูกๆมานำเสนอกันอีกแล้วนะฮะสำหรับเช้าวันนี้นะครับเราไปดูกันนะฮะว่าราคาเท่าไหร่แล้วก็มีตัวละครที่น่าสนใจอะไรกันบ้างนะครับผมก่อนอื่นเลยนะฮะเข้าสปอนเซอร์ก่อนเลยละกันอันนี้ขาดไม่ได้นะครับผมใครสนใจอยากเติมเกมราคาถูกแอดเลยที่ LINE แอด PowerPay นะฮะหรือว่าสะดวกทางด้านของ Facebook ก็กดที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับขั้นตอนแรกนะฮะทักไปที่เพจจะได้ลิงก์ Go to Shop แบบนี้มานะครับผมหลังจากนั้นกดที่ลิงก์แล้วทำการเลือกเกมนะฮะ เลือกแพ็กเกจนะครับผมแล้วก็เพิ่ม ราคาใส่ในรถเข็นให้เรียบร้อยนะฮะกดรถเข็นขวามือบนลงมาจะได้หน้าต่างแบบนี้นะฮะก็ให้ใส่ตรงสนับสนุนใส่ช่อง MidnightSociety ของเราด้วยนะครับผมถ้าเกิดว่าใครใส่แล้วก็ขอบพระคุณมากๆทุกบาททุกราคาเลยนะฮะกดยืนยันคำสั่งซื้อจะได้หน้าต่างแบบนี้ขึ้นมาก็เป็นอาเซซินแคปสลิปส่งให้แอดมินได้เลยนะครับผมเพียงไม่กี่ขั้นตอนง่ายๆนะฮะถ้าเกิดว่าคนที่ไม่เคยใช้เนี่ยไปลองใช้ดูผมแนะนำเลยนะฮะใช้แค่ครั้งเดียวครั้งต่อไปทำเป็นแน่นอนนะฮะ ราคาหน้าแพ็กเกจปัจจุบันนะครับผม 3,000 บาทเหลือเพียง 2,700 บาทเท่านั้นนะฮะลดสูงสุดถึง 10% นะครับผมแพ็กเกจอื่นๆก็ลดเช่นกันนะฮะลองไปสอบถามแอดมินได้เลยนะครับผมสำหรับโปรโมชั่นเนี่ยเพื่อนๆก็กดติดตามเพจ Powerpay ไว้ด้วยนะฮะเผื่อเขามีโปรโมชั่นอะไรเด็ดๆดีๆนะครับผมจะได้ ซื้อได้ทันท่วงทีเนาะเผื่อมันลดราคาอะไรอย่างเงี้ยนะครับมา ไม่พูดพร่ำทำเพลงฮะไปดูทีมหลักกันก่อนเลยดีกว่านะฮะสำหรับ ID นี้นะครับผม U Serve นะฮะเดี๋ยวไปดูเซิร์ฟก่อนเซิร์ฟ74นะครับผม top อันดับ1นะครับผมของเซิร์ฟ ID นี้เนี่ยเติมไม่หนักด้วยผมบอกเลยว่าเซิร์ฟนี้เติมไม่ค่อยหนักเท่าไหร่นะฮะ74แต่ว่าพลังเนี่ยอยู่ประมาณ 2-3 หมื่นนะครับผมเนาะ V10 เนี่ยเติมอยู่ประมาณ 30,000 กว่าบาทนะขึ้น V10 มาเนี่ยประมาณ 30,000 กว่าบาทนะครับผมเนาะ มา ตัวหลักนะครับผมตัวหลักเนี่ยทำเป็นตัวลุงเรียบร้อยแล้วนะครับผมเนาะตัวนี้ใส่เป็นอุปกรณ์สีทองครบเซตเลยแล้วก็ใส่หน้าไม้ของเบ้ง7ดาวด้วยปลุกพลังขั้น2นะครับผม ตัวที่2นะฮะอุ๋ยซีนะฮะแม่นางอุ๋ยซีนั่นเองไอตัวเด้งเกตนะฮะแล้วก็เด้งเขาเรียกว่าเพิ่มพลังด้วยนะฮะพลังโจมตีเนาะ อุปกรณ์สีทอง ครบ4ชิ้นเหมือนกันนะฮะแล้วก็ใส่หลูฉี3ดาวด้วยนะฮะ ม้าเฉียวนะครับผมใส่อุปกรณ์สีทองครบเซตนะฮะปลุกขั้น3แล้วก็ทวนดีมังกร4ดาว ตัวที่4นะฮะกวนอูนะครับผมอุปกรณ์สีทองครบเซตแล้วก็กระบี่ชิงกัง3ดาวนะฮะตัวที่5โขงเบ้งนะครับผมอุปกรณ์ครบเซตแล้วก็พัดเลนจัน4ดาวนะฮะส่วนตัวสุดท้ายนะครับผมเล่าปีนั่นเองนะฮะอุปกรณ์สีทองครบเซตนะครับผม ทวนอสรพิษ8นะฮะ3ดาวนะฮะปลุกขั้น1นะฮะทุกตัวเนี่ย7ดาวตันหมดแล้วด้วยนะไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเติมเลยนะฮะที่เหลือที่ต้องทำก็คือตัวลุงแค่นั้นเองนะอย่างอื่นนี่คือสบายละนะครับผมเนาะ เดี๋ยวมาดูทัพเสริมกันบ้างนะผมทัพเสริมเนี่ยใส่ไปทางด้านของกุยแกกาเซียงเตียวเซียนนะฮะตัวทองหมดเลยนะครับผมแล้วก็มี เคนชิงด้วยนะครับผมตัวซามูไรนะฮะหัวโตเอียนสีบางทองแล้วก็มีจูกัดกัวลุงด้วยนะฮะแต่มัน1ดาวอยู่สักประมาณ2ดาวเนี่ยเพื่อนๆก็สามารถเอาลงทีมได้แล้วนะ อ๋อมันเป็น1ดาวพอดีเลยเนาะ1ดาวพอดีเลยนะครับผมเนาะเติมอีกนิดหน่อยก็ทำขึ้น2ดาวก็เอาลงแทนไอตัวไม่เล่าปีก็อุ๋ยซีเอาลงแทนได้แล้วแหละนะครับผมเนาะ ช่วยสู้นะฮะตัวแดงหมดเลย7ดาวนะครับผมเนาะตัวแดงหมดเลยนะฮะ เกียงอุย7ดาวแล้วสบายนะตัวลุงเจน2เข้ามาก็สามารถทำเกียงอุยเป็นตัวลุงแล้วก็เอาไอตัว ม้าเฉียวเนี่ยออกก็ได้นะผมว่าหลังๆมาม้าเฉียวไม่น่าได้ใช้เท่าไหร่ละน่าจะไปใช้เกียงอุยกันหมดนะครับผมเนาะแต่ตัวอื่นเนี่ยเอาออกไม่ได้เลยนะไอตัวกวนอูเนี่ยก็เอาออกไม่ได้นะครับผมเนาะเป็นตัวโกงเลยก็ว่าได้นะฮะอีกตัวหนึ่งนะฮะจูกัดเหลียงอันนี้ก็เอาออกไม่ได้เช่นกันนะเพราะว่าไอตัวนี้เนี่ยมันสามารถดูดเกจลิปโป้ได้นะฮะตัวอื่นเนี่ยไม่สามารถดูดได้ skill ก็ไม่สามารถลดได้นะใน turn แรกแต่จูกัดเหลียงหรือว่าขงเบ้งเนี่ยมันสามารถลดได้เพราะฉะนั้นเนี่ยผมแนะนำว่ากวนอูกับจูกัดเหลียงเนี่ยแนะนำให้เอาไว้นะฮะ
คุณธรรมมา
ส่วน 3ตัวที่เหลือเพื่อนๆจะเอาตัวไหนออกเอาออกไปเลยนะครับผมแต่ผมแนะนำนะถ้าเอาออกนะ
เหตุ มีเพียงความดี ที่จะ จดจำไว้ชั่ว
เอาเล่าปีออกก็ได้เพราะว่าอุ๋ยซีเนี่ยมันตีเป็นแถวแล้วหลังๆมาเนี่ยไอตัวที่มันจะตายอ่ะมันไม่ได้แบบ
ต้องใช้คุณธรรมพิชิตใจ
สมมุติว่าอ่ะเดี๋ยวเอาให้เห็นภาพชัดๆนะ สมมุติว่าเราเรียงทีม6ตัวแบบนี้ใช่ไหมส่วนใหญ่ตัวที่ตายอ่ะมันจะเป็นแถวหน้าก่อนเพราะฉะนั้นถ้าเล่าปีมันออกไปตีเนี่ยมันจะทำประสิทธิภาพได้ไม่เต็ม 100% เพราะว่าถ้าเกิดว่าตัวแถวหน้ามันตายไป2ตัวแล้วมันเหลืออยู่ตัวเดียวอย่างเงี้ยถ้าเป็นอุยซีมันยังตีเป็นแถวได้ใช่ปะล่ะมันยังถ้ามันเหลือตัวไหนมันก็ยังตีเป็นแถวอยู่ดีอ่ะอุยซีอ่ะแต่ถ้าเป็นเล่าปีเนี่ย ถ้ามันเหลือตัวเดียวมันก็ตีข้างหน้าแค่ตัวเดียวไงประสิทธิภาพมันหายไปนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ลองไปเลือกกันเอาดูแต่ถ้าเกิดว่าให้ผมเลือกผมแนะนำให้เอาเล่าปีออกนะครับผมเนาะ เดี๋ยวมาดูทางด้านของสัตว์เทพทองกันบ้างนะฮะสัตว์เทพทองหรือว่าสัตว์เทพลุงแล้วก็สัตว์เทพต่างๆนะมีตัวอะไรกันบ้างเดี๋ยวเราไปดูกัน นกกลไก7ดาวนะครับผมเนาะแล้วก็ชิงหลวนส้นหมูนะฮะ นกทองนั่นเองนะครับผม7ดาวตันนะครับผมแรดสถานพิภพ5ดาวนะฮะ พยัคฆ์เพลิงนรกนะครับผม7ดาวตันนะครับผมกิเลนวาลี2ดาวนะฮะสัตว์เทพลุงตัวใหม่นั่นเองนะครับผมใส่เป็นทางด้านของวัวกลไกนะครับผมแล้วก็ใส่มังกรก้าวฟ้านะฮะตัวสุดท้าย5ดาวไอตัวมังกรก้าวฟ้ากับแรดสถานพิภพ5ดาวเนี่ยไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่หลังๆมาไปดูตัวผมดิ เศษสัตว์เทพทองเหลือประมาณ300กว่าเศษนะฮะเศษเหลือด้วยแล้วมันแจกด้วยไงเพื่อนๆมันแจกไม่พอมันมีขายรายสัปดาห์ด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่นะกับไอตัวสัตว์เทพทองนะครับผม ควรที่ต้องทำอย่างยิ่งเนี่ยผมบอกเลยว่า ไอตัวลุงเนาะตัวลุงเพราะว่าดาวยังน้อยอยู่ เดี๋ยวเรามาดูทางด้านของแม่ทัพกันบ้างนะฮะว่ามีตัวลุงกี่ตัวมีตัวทองกี่ตัวนะฮะตัวลุงเนี่ยมีอยู่แค่1ตัวเท่านั้นนะฮะก็คือจูกัดกัวนะฮะส่วนตัวทองมีอยู่1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11ตัวทองมีทั้งหมด11ตัวฮะเพื่อนๆแล้วก็มีไอตัวลกซุนเนี่ยขาดอีก40นะฮะ40ก็ได้มาแล้วนะครับผม1ตัวนะ ส่วนตัวอื่นๆก็ไปหากันเอานะครับผมเนาะ ต่อมานะครับผมเป็นท่าประสานนะครับผมท่าประสานเนี่ยเป็นผีเสื้อเงาจันทร์นะท่าประสานสีทองนะผีเสื้อเงาจันทร์กับพูดมารคำราม ส่วน skill heal นะหรือว่า skill ล้าง buff นั่นก็คือช่วยปวงชนนะฮะอันนี้เป็น skill ยอดฮิตอยู่แล้ว5ดาวตันนะฮะ ก็เป็น skill ที่ติด meta ทั้งนั้นเลยนะที่เอามาใส่อยู่ตอนนี้นะครับผมก็ถือว่าโอเค เนี่ยยังไปทำได้อีกเยอะนะฮะแล้วก็มีทองอยู่ 31,000 ด้วยเพื่อนๆสามารถเอาทองเนี่ยไปซื้อหินอะ หินแดงนะครับผมหินแบบสลักอ่ะหินฝังอะนะฮะเนี่ยหินยันตรงเนี้ยเอามาฝังอ่ะซื้อวันละ3เม็ด3เม็ดอ่ะผมว่าพลังเนี่ยแม่งล่อไป 40,000 ได้ง่ายๆเลยนะเพราะว่าเขายังไม่ได้ทำอะไรอ่ะเหมือนตัวผมอ่ะไอตัวที่ 50,000 ล้านอ่ะผมก็ยังไม่ได้ฝังหินอะไรพวกนี้นะแล้วก็แฟชั่นเนี่ยเดี๋ยวไปดูทางด้านของแฟชั่นกันหน่อยเนาะ อันนี้ skill พูดไปแล้วนะฮะ ทางด้านของแฟชั่นมีแฟชั่นแดง2ชุดนะฮะ V10 เนาะแล้วก็ สีส้มนะครับผม
ทวนยาวของข้ากำลังกระหายเลือด
3ชุดด้วยกันนะฮะเดี๋ยวมาดู skin กันบ้างนะฮะ skin เนี่ยเป็นของจกหมดเลยนะฮะของจกเนี่ยมี เล่าปี่ขงเบ้งอุ๋ยซีม้าเฉียวนะฮะแล้วก็ จูกัดกัวกับไอตัวกวนอูเนี่ยยังไม่มีเนาะ ก็ไปใส่นะฮะซื้อใส่เอาเพิ่มเอานะครับผมเนาะ ถ้าเกิดว่าซื้อเพิ่มเนี่ยผมบอกเลยว่าพลังลบเพิ่มขึ้นมาเยอะมากตัวเนี้ยผม ถ้าเกิดว่าผมเอาไปเล่นนะขึ้น 40,000 ได้ง่ายๆเลยนะเพราะว่ามันไม่ได้ทำอีกเยอะเลยพลังลบส่วนใหญ่ขึ้นจาก skin นะ ถึงแม้จะไม่มีตัวละครแต่ถ้าเราซื้อ skin ใส่เนี่ยพลังลบมันก็พุ่งเหมือนกันนะเพื่อนๆเผื่อบางคนไม่รู้นะว่าเอ้ย ผมไม่มีตัวละครผมซื้อ skin มามันไม่มีผลใช่ไหมอะไรเงี้ยนะครับผมเนาะที่จริงมันมีผลนะมีผลอย่างมากด้วยแล้ว V10 เนี่ยมันเติม 30,000 นะฮะเดี๋ยวฟังราคากันชัดๆนะฮะตัวละครนี้เนี่ยขายเพียงแค่ 4,500 บาทเพื่อนๆ 4,500 บาทนะผมแล้ว ID นี้เนี่ยเป็น ID สะอาดด้วยนะฮะเชื่อมต่อ GT อย่างเดียวเท่านั้นนะไม่เชื่อมเฟซไม่เชื่อมทวิตไม่เชื่อม Gmail นะครับผม GT อย่างเดียวเลยนะครับผมเนาะ 4,500 V10 โคตรคุ้มนะฮะเดี๋ยวมาดูของดองกันบ้างนะฮะของดองเนี่ย ไม่ค่อยมีเท่าไหร่ของดองไม่ค่อยมีเท่าไหร่แต่ว่า มีป้ายลุงว่ะเพื่อนๆมีป้ายลุง96ป้าย9ลุงป้ายลุง96ป้ายเนี่ยเติมไปนิดหน่อยผมว่าติดอันดับ1ได้นะเพราะว่ามีประมาณ140-150ป้ายเนี่ย ก็ถือว่าเยอะแล้วนะเพื่อนๆติดอันดับ1ได้เลยนะถ้าติดอันดับ1มันได้มาประมาณ130เศษใช่ไหม130แล้วก็ เศษจากการเปิดป้ายอีกเผื่อดวงดีได้ตัวอีกนะฮะ ตัวลุง3ดาวแน่นอนถ้าเกิดว่ากิจตู้เข้ารอบหน้านะถ้าใครซื้อไปก่อนนะจูกัดกัวผมว่าได้ใช้ทันได้ใช้แน่ๆ3ดาวแน่ๆนะฮะ เดี๋ยวมาดูปีกกันบ้างนะครับผมเนาะ ปีกขั้น6ช่วงที่2ด้วยเพื่อนๆแล้วปีกเนี่ยหลังๆมาเติมแค่วันละ300นะได้เลยเติมแค่แพ็ค149 89 29 29แค่นั้น นะฮะปีกมันทำง่ายมากๆหลังๆเนี่ยปีกทำง่ายมากๆตัวนี้ดันพลังได้อีกไกลผมบอกเลยไม่ต้องเติมหนักด้วยดันพลังได้อีกไกลเพราะว่าตัวทองอ่ะดาวมันตันหมดแล้วถ้าตัวทองดาวตันหมดแล้วอ่ะหลังๆมาเราเล่นตู้ลุงอย่างเดียวเลยเพื่อนๆตัวนี้ถ้าได้ไปนะ มันเหมือนเป็น ID ของเราเลยอ่ะแล้ว ID มันเป็น ID สะอาดด้วยนะถ้าเกิดว่าใครสนใจเนี่ยก็สามารถติดต่อสอบถาม ได้ที่คอมเมนต์นะผมเดี๋ยวผมจะปักหมุดเจ้าของ ID ไว้ที่คอมเมนต์ใต้คลิปนะฮะเดี๋ยวเราไป test damage กันหน่อยดีกว่านะครับผมว่าตัวนี้มันจะ work หรือเปล่านะฮะถึงแม้ว่าของมันอาจจะดูไม่เยอะนะฮะแต่อย่าลืมนะครับผมตัวทองเนาะ7ดาวตันทุกตัวเนี่ยผมบอกเลยยังไงก็เก่งนะฮะยังไงก็เก่งตีตัวลุงได้อะผมบอกเลยว่าตีตัวลุงได้อะนะฮะ พลังเราเท่าไหร่วะ 32,000อ่ะเดี๋ยวเราไปลองกับ 32,000จูกัดกัวนะครับผมเอ้ยไม่ใช่จูกัดกัวเฉียนกงจู้นะฮะเฉียนกงจู้4ดาวด้วยนะครับผมใส่อุปกรณ์สีลุงนะฮะ ฝั่งเราไม่มีอุปกรณ์ลุงด้วยนะเพื่อนๆแล้วฝั่งเขาเนี่ยโอ้โหดาวถือว่าดาวเยอะอยู่นะพยัคฆ์เพลิง6ดาวและสถานพิภพ6ดาวนะฮะก็พอๆกันแต่ว่ามังกรกับนกชิงหลวนดาวเขาจะน้อยกว่านะครับผมเนาะ เดี๋ยวลองเทสดูแล้วกันเนาะกับตัวลุงนะฮะ พลังของเขาน่าจะเยอะกว่าไปนิดนึงไม่เป็นไร ดูกันไปยาวๆนะครับผมของสายจกก๊กผมเคยบอกไปแล้วนะเพราะว่าผมเล่นมาตั้งแต่แรกนะฮะแรกๆมาดูเลือดฝั่งเรานะโอ้โหแบบ หายไปเป็นครึ่งหลอดเลยแล้วฝั่งเขาเนี่ยเราตีไม่เข้านะเพื่อนๆฝั่งเรานี่หายไปครึ่งหลอดทุกตัวแล้วนะฮะตอนนี้ ฝั่งเขานี่คือครึ่งหลอดยังไม่ลงเลยนะฮะ เลือดแทบไม่ลดกันเลยทีเดียว
รามงามตา
สายจกก๊กนี่เป็นสายที่ต้องดูยาวๆเพราะว่าฝั่งเรามันเป็นตัวดูด damage นะฮะดูด damage ไปให้กับฝั่งตัวเองเนาะ โหสภาพ สู้ได้เปล่าวะเนี่ย โอ้ยฝั่งเขาแม่งไม่ลดเลยจิวยี่เลือดไม่ลดเลยเพื่อนๆ ดูกันยาวๆฮะ โอ้โห ทั้งตัวฮิวนะฮะทั้งแปลงร่างฮิวนะครับผม
พี่น้องร่วมใจ
ฝั่งเขาเริ่มตีเบาแล้วฮะตอนนี้ เอาละฮะฝั่งเขาเริ่มตีเบาแล้วฮะตอนนี้ฮะ damage มาอยู่ที่ฝั่งเราแล้ว เล่นสายโจ๊กก๊กนะฮะต้องดูยาวๆนะอย่าไปตัดสินตอนต้นเกมนะครับผมตอนต้นเกม damage มัน เบามากๆนะครับผมเนาะ
ชะตาฟ้าอยู่ที่ข้า แหวกผ่านโต้คลื่น
ตายไหมเนี่ยไม่ตาย เอาแล้วโดนไปแล้วครับผมฝั่งเขาตายไปหนึ่งตัวฝั่งเราเหมือนมาลมมาล่อนะฮะแต่ตายทีหลังนะครับผมเล่าปีตายไปแล้วนะฮะ เฉือนกงจู้เลือดยังเต็มอยู่นะตอนนี้นะ ดูยังไงก็แพ้นะฮะดูตั้งแต่ต้นเกมนะไอตัวจกกงเนี่ยยังไงแม่งก็แพ้นะครับผม เลือดนี่คือสู้ไม่ได้เลย พูดมาคำรามปล่อยไปฮะ ตัวกวนอูนี่ตัวทีเด็ดนะครับผมบอกแล้วว่าเอาออกไม่ได้นะครับผมยิ่งตียิ่งแรงนะฮะ ตัวกวนอูนี่ยิ่งตียิ่งแรง
เขาดินทลาย
ตายไหมอุ้ยจูกะเหลียงยังไม่ตายนะฮะ โอเคฝั่งเขาเหลือ3
ว่าวไม้
กวนอูคือมันออก skill รัวๆด้วยไงเพื่อนๆเป็นไงเหลืออยู่ตัวเดียวนะฮะจากฝั่งเราเลือดเหลือครึ่งหลอดตั้งแต่ต้นเกม ตีไปรัวๆครับผม ตีไปเกตเด้งไปนะฮะ กวนอู เรียบร้อยครับผมเป็นไงอ่ะผมบอกแล้วว่าสู้ตัวลุงได้นะสำหรับ ID นี้ถึงแม้ว่าปีกมันจะขั้นน้อยเนี่ยเพื่อนๆลองคิดดูถ้าเกิดว่าคนที่ซื้อไปอ่ะแล้วมันเป็น ID สะอาดด้วยไงเรื่องของเรื่องอ่ะซื้อไปมันเหมือนเป็น ID ของเราเลยอ่ะแล้วถ้าเกิดเพื่อนๆไปทำปีกนะแล้วก็ไปฝังหินสลักนะหิน skill หินยันพวกนี้นะผมบอกเลยว่า แน่นกว่านี้อีกเยอะนะครับผมแล้วก็ซื้อแฟชั่นใส่ให้นิดหน่อยเนี่ยเติมแค่วันละ300ตอนกิจธงมาแค่นั้นจบนะครับผมเนาะ อ่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้แล้วกัน ส่วนโปรโมชั่นเติมเงินนะฮะอย่าลืมไปสนับสนุนกันด้วยสำหรับ Powerpay นะครับผมเนาะเปิดให้บริการแต่ 10 โมงเช้าจนถึงตี 3เอาใจสายนอนดึกนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผม